นี่เขาบอกว่าเธอเป็นตัวปลอมอ่ะใช่ปะ
ถ้าใช่แล้วจะทำไมฮะ แล้วใครบอกฉันน่ะตัวจริงแต่ว่าฉันมีพี่น้อง
จริงเหรอ
จริงสิเดี๋ยวพาไปดู
ไหนอะพาไปดูหน่อยดิ
ได้เลยรีบตามมานะ น้องของฉันน่ะนะอยู่ข้างล่างนี่เอง
เธอหลอกฉันใช่ปะ
ฉันไม่ได้หลอกนะมาดูสินี่ไงน้องของฉันอยู่ตรงนี้เห็นไหม เอาละจ้านักเรียนทุกคนวันนี้ครูก็ขอแนะนำเพื่อนๆที่มาใหม่ในวันนี้นะจ๊ะ เพื่อนคนที่หนึ่งถ้าเกิดว่าเธอเป็นกลุ่มหมาป่าแล้วก็ให้เธอไปอยู่ตรงกลุ่มนู้นเลยนะจ๊ะ เอ้ยสวัสดีพวกเราไม่ใช่กลุ่มหมาป่า
และพวกเราไม่ชอบคน เฮ้ยผมต่างหากครับครูกลุ่มหมาป่าอยู่ทางนี้เพื่อนถ้าสนใจก็มาเข้ารวมได้เลย
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแวมไพร์เหมือนพวกเราก็มาทางนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชม
และนี่ก็คือน้องของเธอเหรอ
ใช่นี่แหละน้องของฉันชื่อว่าเวนส์เดย์น่ะ
โอ้ พี่จ๋าไม่เจอกันนานเลยเนอะอือหือ
และเนื่องจากว่าฉันสอบตกฉันก็เลยต้องมาเรียนซ้ำชั้น
ไม่น่าเลยเป็นพี่ประสาอะไรคะคุณผู้ชม อย่าบอกนะว่าเธอเรียนซ้ำชั้นแล้วแล้ววันนี้เธอจะไปไหน
นี่ไงฉันจะมาเที่ยวงานเทศกาลของโรงเรียน คุณครูบอกว่าให้เราเที่ยวที่นี่ได้เต็มที่เลยนะ ฉันกะว่าจะไปนั่งชิงช้าสวรรค์ที่อยู่ตรงนู้น
ครูคะเฟรนช์เดย์แก๊กเด้อ
โอเคทุกคนเราจะทำการสำรวจที่นี่มาดูกันว่าที่นี่มันมีอะไรบ้างนะ
มีเพื่อนเข้าไปตรงที่ต้องห้ามเขาบอกว่าห้ามเข้าแต่เพื่อนเข้าไป
ถ้าอย่างนั้นเราต้องรีบตามไปก่อนนะทุกคนไปดูกันว่าเพื่อนคนนั้นจะเป็นตายร้ายดียังไงแล้วทำไมถึงเข้าไปที่นั่น
มันไม่ใช่ที่ที่ควรจะไปไม่ใช่เหรอ
มาค่ะทุกคนเราไปดูกันดีกว่าว่าเพื่อนคนนั้นจะเป็นยังไงบ้างและตอนนี้ทุกคนอยู่กับพี่ซีในเกม Roblox
เอ้ยนั่นมันตัวอะไร มันคืออะไร มันกินได้ไหมอ้อมันกินคน
และทันทีที่เรามาถึงเพื่อนก็ถูกฆ่า เละเลยครับคุณผู้ชม
เราจะทำยังไงต่อไปล่ะเนี่ย
พี่ว่าเราต้องไปถามเวนส์เดย์ดูนะว่าจะทำยังไงต่อไปนี่เวนส์เดย์ตอบมานี่ว่าทำไงต่อไป
ฉันว่าคืนนี้มาเจอกัน ระวังด้วยนะกล้องวงจรปิดที่โรงเรียนเยอะไม่อย่างนั้นอาจจะตายได้ ฮ่า ฮ่า
ใจเย็นนะทุกคนเราต้องค่อยๆ
อ้า ใจเย็นนะทุกคนเราจะต้องทำการตามติงไปนะคะซึ่งติงอยู่ตรงนั้นเห็นไหมเราต้องตามไปอย่างว่องไวและที่สำคัญเราจะต้องหลบจากกล้องวงจรปิดให้ได้โอ้โหที่นี่มันลึกลับเหมือนกันนะคะเนี่ยทุกคน
มาเน่มาเน่มาเน่เราเร็วเจ้าน้อย
ไม่น่าเชื่อเลยว่าติงของเราจะมีฝาแฝดอีกหนึ่งคน โอ้โหมันก็ยากเหมือนกันนะทุกคนถ้าเกิดว่าเราหลบไม่ได้นะคะเราตายทันทีเอ้ย
มาทางนี้มาทางนี้เร็วเข้า
เดี๋ยวก่อนนะเราต้องอ้อมไปทางนี้แล้วก็ไปทางฝั่งนี้เพื่อทำการหลบหลีกกล้องวงจรปิดที่มันอยู่ตรงนี้โอเคเรียบร้อยทุกคนเจ้าติงไปทางนั้นแล้วนะคะเราต้องรีบตามติงไป
ทางนี้ทางนี้เร็วๆเข้าให้มันไวกว่านี้ได้ไหมเวลาจะหมดแล้ว
ใจเย็นก่อนเพื่อนมันมันค่อนข้างจะยากนิดนึงนะเพราะว่าวงมันใหญ่นะทุกคนเราต้องค่อยๆนะคะค่อยๆใช้สติเพราะถ้าเกิดว่าเรานะคะพลาดปุ๊บเราจะตายทันทีเลย แล้วนี่เวนส์เดย์อะไรใส่เสื้อตาสามแม่ครัวกับกางเกงช้างเนี่ย
เฮ้ยมาเร็วมาเร็วทางนี้เธอนี่เป็นฝาแฝดที่ไม่ได้เรื่องเลย
โอเคถึงแล้วค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาเจอเวนส์เดย์อยู่ตรงนี้แล้ววันนี้เราจะไปตามหาความจริงกันว่าที่เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันมีสัตว์ประหลาดจริงหรือเปล่า
โอเคเธอมาถึงละเราไปกันได้ละ
จะไปไหนอะ
เอ้า มาตั้งนานไม่รู้หรอว่าต้องไปไหนอะ เดี๋ยวเราก็ได้รู้คำตอบแล้วว่าสัตว์ประหลาดตัวนั้นมันคืออะไร
แล้วมันคืออะไร มันกินได้ไหม
เฮ้ยหยุดได้แล้ว เธอจะเลือกทางขวาหรือทางซ้าย
เอาแล้วไงทุกคนเราต้องทำการเลือกนะว่าขวาหรือซ้ายนะคะขวาร้ายซ้ายดีคือพี่ได้ทำการเลือกแล้วนะคะขอสปอยนิดนึงละกันพี่เลือกไปทางซ้ายใช่ปะแล้วทีเนี้ยพี่ก็เข้าไปในถ้ำเลยเว้ยซึ่งในถ้ำเนี่ยมันมี เจ้าตัวประหลาดที่มันรอเราอยู่นะคะแล้วอาวุธที่เรามีอ่ะมันมีแค่กระบองไม้อันเดียวอ่ะทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าเรานะคะเลือกไปทางขวาก่อนเนี่ยเราก็จะได้ดาบนะแล้วเราก็เอาดาบเนี่ยมาจัดการนะคะกับเจ้าตัวนี้เหมือนที่พี่ได้มาแบบนี้ค่ะทุกคนรอบนี้นะคะก็มีผู้รอดชีวิตอยู่เราจะต้องทำการจัดการเจ้าตัวนั้น
เออมาสิครับมาเลยมาเลย
โชคดีมากๆเลยนะคะที่เรามีเพื่อนด้วยกันสองคนมาช่วยกันแล้วเราก็สอยเลย
เอ้ยสอยมัน
มาทางนี้มาทางนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเราต้องรอจังหวะนะทุกคนมันจะมีจังหวะที่แบบว่าวงสีแดงๆเห็นว่าเราจะไปใกล้มันไม่ได้นะ
สอยมันสอยมันนะ
เดี๋ยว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 มันปาหินมันปาหิน
อย่าไปกลัวครับพี่สอยมันเลย
โอเคพี่สอยมันอยู่ <laughs> อุ้ยเลือดมันลดแล้ว
อ๋อพระเจ้าช่วยมันน่ากลัว
ใจเย็นใจเย็นเราต้องค่อยๆจัดการมันนะคะรอจังหวะแล้วก็โดดหนี ไม่อย่างนั้นนะคะเราตายแน่ทุกคนโอเคจัดการมันเออเจ้าตัวนี้มันถูกใครบงการอยู่หรือเปล่า
เออพอแล้วครับคุณผู้ชมเหนื่อย
โอเค พอเราจัดการนะคะเจ้าตัวนั้นเสร็จแล้วแล้วก็ถ้ำมันก็จะถล่มใช่แล้วเราต้องรีบเพ่นจากที่นี่นะไม่อย่างนั้นเราตายกันหมดโอเคถ้ำถล่มแล้วทุกคนวิ่ง
วิ่งไปไหน
ไม่รู้ และจากนั้นนะคะเราก็จะกลับมาที่โรงเรียน แล้วครูอีกคนนึงก็ปรากฏตัวขึ้นซึ่งครูคนนี้เนี่ยไม่ใช่คนที่ดีเลยเฮ้ยน่ากลัว
ด้วยอำนาจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีฉันขอสาปให้พวกเธอกลายเป็นขี้ม้าเออมันไม่ใช่แล้ว
มาดูกันว่าพวกเธอจะหยุดฉันได้หรือเปล่า มาดูกัน <laughs> เดี๋ยวกันนะใจเย็นเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้เราจะต้องทำการกำจัดเสาพวกนี้มันมีทั้งหมดสามเสาทุกคนถ้าเกิดว่าเรามาฟันคนเดียวเนี่ยมันก็จะยาก
ใช่ครับเราต้องร่วมแรงร่วมใจอะโชะชิโชะชิ
แล้วระหว่างนั้นเนี่ยมันก็จะมีอุปสรรคว้าว ต้องรีบทำการฟันเร็วๆมาช่วยกัน
ได้เลยครับเพื่อนเออเย่โอ้ยได้ได้ได้เรียบร้อย
มาอีกฝั่งนึงถ้าเกิดว่าเราแยกกันฟันเนี่ยมันก็จะตายง่ายนะทุกคนนะโอเค เรียบร้อยตอนนี้นะคะก็เหลือพี่แค่คนเดียวแล้วอะโอ้ my god เพื่อนๆไม่เป็นไรนะฉันจะล้างแค้นให้พวกนายเอง ในที่สุด ฉันก็พ่ายแพ้ ขอบคุณเธอมากนะจ๊ะเวนส์เดย์ ไม่เป็นไรนะโอเอขวัญเอ้ยขวัญมานะจ๊ะน้องจ๋า
เออพี่เป็นไรมากป่ะเนี่ย